โอ้ยมาดูค่ะ นี่อะไรคะเนี่ย ไหนดูหน้าสิ ไหนดูหน้าสิลูก แมวออกลูกสองตัวนะคะ
เป็นเขาพูดอุบัติเหตุแต่ว่า
น่ารัก น่ารัก
ห้าหกปี
ดูตัวนี้หน้ากากสวยมากเลยค่ะ ดูหน้ากากเขานะคะ เห็นไหม เอา มานี่ มานี่ดู มาดู ดูหน้ากากสิ โชว์หน้ากากสิ นี่หน้ากากเขาสวย เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็ใช้ได้ค่ะ หน้ากาก ถ้ามี ถ้ามีดำๆตรงนี้อีกนิดนึง ข้างนี้ก็จะเป็นหน้ากากที่ใช้ได้เลยค่ะ แต่ตัวนี้หน้ากากสวยมาก ดูนะคะ ข้างบนเป็นใบโพธิ์สองแก้มก็ขาว นะเขาเรียกว่า หน้า หน้ากากสมบูรณ์ค่ะ มีความสมดุลกัน อันนี้ก็สวยค่ะ ก็มีลาย มีสีน้ำตาล แต้มนิดนึง อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สี่วัน
อายุสี่วัน
หาผู้ปกครอง
สงสัยจะได้เลี้ยงไว้อีกแล้วมั้งนี่
หาผู้ปกครอง
หาผู้ปกครองเหรอ
คุณยายก็จะได้เลี้ยงเอง
<laughs> จะได้เอาไปทำหมันไหมเนี่ย
มันดับนะฮะ
น่ารักจังเลย สี่วัน ตัวเร็วเนาะ
ก็จะซื้อตัวใหม่
เขามีนมไหมล่ะแม่เขาเนี่ย
มีอยู่
โอ้ย น่ารักจังเลย ไหนดู ไหนดูสิ ไหนดูสิ โอ้ย สองพี่น้อง สองพี่น้อง อุ้มเขาบ่อยๆ เขาจะได้ คุ้นเคยกับมือเรา
อืมไม่ได้ครับ
โอ้ หน้ากากสวย
อันนี้ฮาร์ดดิสก์มันช็อตแล้วหนูมาฟังเสียง
เนี่ย
มันดังงี้
อย่าโตนะเท่านี้นะ
งี้แล้วดิครับ
ถ้าโตขึ้น
ฮาร์ดดิสก์มันช็อตแล้วนี่
ความสวยจะน้อยลงนะ เอาเท่านี้แหละ
อืม มันดังกึดกึดกึดเลยครับ
อ้าวจะหลับแล้ว ไม่ให้นมเสริมเหรอลูก ฮะ
ไม่ได้เลยครับฮาร์ดดิสก์ช็อตแล้ว
รอเขาแม่เขาแบบ
แม่ก็มีนมอยู่ใช่ไหม
หมดนมก่อน ใช่ นมยังเยอะอยู่
เขาไม่
สองเดือนครับ
กินอะไรไม่อาหารแสลงป่ะ
ไม่
ระยะสองเดือนครับห้ามให้กินอย่างอื่น
หนูจะขุนให้อ้วนๆอยู่
อ
โอ้ ถ้า
ื
เขา
จะได้น่า
ม
เต้ายังใหญ่อยู่
รักน่ารัก
นะครับนะครับ
ใช่ไหม โอ้ เขาอ้วนเนาะ
สองเดือนก็ขุนแต่แม่เขานั่นแหละครับ
อ๋อ ขุนอย่าให้แม่เขากินแสลงกินผิด ถ้ากินผิดนี่นมหายไปเลย
มันดัง
น้ำนมไม่มีเลย อันนี้เขาสมบูรณ์ดีมากเลย เห็นไหมคะ น่ารักดี ใครอยากได้
ไม่ไม่ทำงานเลย
เห็นไหมคะ ใครอยากได้ลูกน้อยไปเลี้ยง จองไว้เลยนะคะ ที่ร้านสหคอมพิวเตอร์ค่ะ อำเภอหนองหานค่ะ
ถ้ามันถ้ามันเจอมันจะ